สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสุรินทร์ชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผม ในวันนี้นะครับอยู่กับช่องโบตั๋นมิตรภาพสายจกนะครับผมวันนี้โบตั๋นจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาดู โคกหนองนาโมเดลนะครับผม ในบ้านหนองน้ำขุ่นตำบลหนองขวาวนะครับผมอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่ครับเป็นโคกหนองนาโมเดลเลยนะครับผมเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับโคกหนองนาโมเดลส่วนตัวนะครับผม นี่ครับอยู่ติดกันกับสระตัว L เลยนะครับผมติดกันกับสระตัว L ที่เราได้มาถ่ายไว้คลิป EP ที่แล้วนะครับผม นี่ครับผมเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นคลองครับเป็นคลองแฝดครับฝั่งนั้นก็มีนะครับผม อยู่ติดกันกับหมู่บ้านเลยนะครับผมบ้านหนองน้ำขุ่นนะครับผมนะครับวัดหนองน้ำขุ่นนะครับ ติดกันเลยนะครับผมที่สถานที่ตรงนี้นะครับผม เป็นสระนะครับผมก็ไม่ค่อยลึกมากครับผมแต่ก่อนมันลึกครับแต่ว่าทุกวันนี้ ดินมันเซาะลงข้างล่างครับผมมันก็เลยไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับผม มันก็ตื้นๆนะครับผมพอประมาณเอว น่าจะประมาณอายุ 18-19 ได้เอวคนอายุ 18-19 นะครับผม อยู่ติดกับทุ่งนาเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะ พาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็มีแต่หนามนะครับผม เขาเรียกหนามอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะที่มันจับแล้วปิ้นๆอย่างเงี้ยนะครับผม นี่ครับอยู่ติดทุ่งนาเลยนะครับผมเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับผมนาตรงนี้นะครับ เป็นนาของโบตั๋นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นสระลุงสระตานะครับผม ที่ได้ ขุดไว้นะครับผมเดี๋ยวเราจะขอเดินอ้อมกองฟางขนาดใหญ่นะครับผม เราพาท่านผู้ชมเดินไปดูเลยนะครับผมแล้วก็จะพาไปดูกระชังปลาด้วยนะครับผม นี่ครับเดินมาเรื่อยๆเลยนะครับผม เป็นอย่างนี้นะครับผม นั่นครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดู ตรงที่ทำกระชังแล้วก็อีก สระอีกลูกหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูตรงนั้นเลยนะครับผม สะพานข้ามคลองครับผมสะพานข้ามคลองครับ ปลอดภัยครับปลอดภัย อุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่ ปลอดภัยดีงามเลยนะครับผม เดี๋ยวเดินไปดูกระชังครับ นี่ครับผมกระชังนะครับกระชังปลานิลนะครับผมอันนี้ยังเล็กอยู่นะครับผม ขนาดไซส์เล็กนะครับผมยังไม่ได้เป็นขนาดไซส์ใหญ่นะครับเพิ่งเอามาปล่อยนะครับผม นี่ครับผมปล่อยเมื่อวันที่14สิงหานะครับ บ่อนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูอีกกระชังหนึ่งนะครับผม กระชังนี้ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับผม เนี่ยเป็นพื้นที่กว้างๆเลยนะครับผมในการเหมาะสำหรับที่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับผมหรือว่าเป็นที่ตากข้าวก็ได้นะครับผม นี่เราต้องเดิน ข้างๆเบิร์มหน่อยนะครับ อันนี้ ที่ดูว่า มันเห็นอย่างเงี้ยคือมันลึกนะครับผมแต่ว่ามันแค่มี สาหร่ายนะครับสาหร่ายปกอยู่ข้างล่างนะครับผมมันก็เลยเห็นว่าเป็นตื้นๆหน่อยนะครับผมแต่ว่ามันลึกนะครับ นี่ครับผมเดินมาถึงแล้วนะครับผม กระชังปลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเอาเม็ดข้าวโยนให้ปลากันนะครับผม นี่ครับว่าจะกินหรือเปล่านะครับผม โยนไปเลยครับ โอ้มาเยอะมากครับผมมีปลานิล ปลา หมอเทศนะครับผมแล้วก็ ปลานิลปลาหมอเทศแล้วก็ปลาทับทิมนะครับผมนี่ครับตัวใหญ่มากเลยครับ ใหญ่ครับผมเลี้ยงไว้ในกระชังนะครับผม เลี้ยงไว้ในสระไม่ค่อยได้นะครับผมก็เลยต้องเลี้ยงไว้ในกระชังนะครับ นี่เป็นที่ตักนะครับผม เหมือนตักอาหารปลาตักอะไรเงี้ยนะครับผม เนี่ย ตักไม่ได้ครับ มันตกใจครับผมมันหนีหมดเลยนะครับผม นี่ครับโคกหนองนาโมเดลนะครับผมอยู่ที่บ้านหนองน้ำขุ่นนะครับ ตำบลหนองขวาวอำเภอศีขรภูมินะครับผมนวบตัวใหญ่มากเลยครับปลาช่อนครับ อันนี้ก็ ดูทรงแล้วต้องเดินลุยน้ำลุยข้าวไปเลยนะครับผม ครับต้นข้าวสวยสวยมากเลยครับ ต้นข้าว อันนี้ดีนะครับผมสุรินทร์น้ำไม่ท่วมนะครับรถเกี่ยวรถไถสามารถลงได้ นะครับผมเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับผมเริ่มจะเหลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเดินทีเดียวนะครับผม นี่มันน้ำนะครับผม ต้องเดินลุยน้ำนะครับผมดีไม่ดีเจอตกไหนตรงสระ เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับผมเป็นบ่อแฝด เป็นคลองแฝดกับสระแฝดนะครับผม เป็นคลองแฝดกับสระแฝดนะครับ อันนี้ขุดรวมๆแล้วก็12-13 ปีแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ขุดตั้งแต่ตอน โบตั๋นตัวเล็กๆนะครับผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรีบขึ้นข้างบนกันเลยนะครับผม ว่าอยู่ข้างล่างงานบ่ได้นะครับผม มันหนาวนะครับ มันโดนน้ำเปียกโดนอะไรด้วยนะครับผม ก็ใครอยากมา ตกปลาก็มาตกได้นะครับผมไม่หวงนะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมรับฟังนะครับผม ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโบตั๋นมิตรภาพสายจกด้วยนะครับผมก็ ขอขอบคุณมากนะครับผมที่ทำคลิปเดี๋ยวเราจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณครับ